สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ คือผมและทีมบริหารรวมทั้งท่านข้าราชการ โดยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนนะครับ กับผมนายกกัมปนาทชูสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุน
นายกกัมปนาทชูสุวรรณเปิดห้องประชุมสภาผักถุงพลาสติก
วันนี้เป็นวันเปิดสำนักงานธนาคาร
ในการทำหน้าที่ผู้นำอาสาสมัครอบต.เกาะขนุน
ขยะ นะครับพลาสติกเพื่อเป็นพลังงานทดแทน
ในการร่วมเอ็ม โอ ยู
ถามว่า
ธนาคารขยะ
พลังงานทดแทนยังไงนะฮะเราก็เอาพลาสติก
นำสู่พลังงานทดแทน ที่มีผู้นำท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านอสมองค์การบริหาร
ย่อยสลาย มาเป็นพลังงานทดแทนหรือน้ำมันดีเซล
และชาวบ้านที่ต่างดีใจ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยที่เราเปิดเนี่ย
ขยะถุงเปถุงพลาสติกต่างๆสร้างรายได้สู่ครัวเรือน
เราจัดตั้งธนาคารมาเพื่อ ให้ชุมชน
นายกกัมปนาทชูสุวรรณ
ข้าราชการ แล้วก็
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายอนุวัฒน์กาภู
ทุกทุกหมู่เหล่า ทุกสำนักงานทุกหน่วยงาน มาเอ็มโอยู กับเรา แล้วก็มาเริ่ม ทำโครงการกับเรา ตอนนี้เราก็ได้
อาสาสโมรองนายกอบต.
เข้ามามีเข้ามาร่วมโครงการอยู่แล้วประมาณเกือบเกือบสองร้อยครัวเรือน
เกาะขนุน และนายชาญ ผู้สวัสดิ์ เลขานุการนายกอบต.เกาะขนุนเข้าร่วมกิจกรรม
นะครับ เพราะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ลงนามในบันทึกข้อตกลง
จำนวนครัวเรือนใน
ธนาคารขยะพลาสติกเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนร่วมกับผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาอบต.เกาะขนุน
ตำบลเกาะขนุนก็คือ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยครัวเรือน นะครับซึ่งยอดเต็มๆของครัวเรือนก็ สองพันแปดร้อยห้าสิบ
อาสาสมัครสาธารณสุขในตำบลเกาะขนุน
ครัวเรือน นะครับเป็นสิ่งที่เรา
ประชาชนทั่วไป
เราดำเนินการมาแล้วเราก็
และสถานประกอบการ
ทำให้
ร้านแห่งในพื้นที่ตำบลเกาะขนุน
ขยะที่ประชาชนทุกคนเนี่ยไม่เห็นมูลค่าของขยะ
ณห้องประชุมสภาอเนกประสงค์ชั้นสอง
วันนี้ทุกคนเห็นแล้วว่าขยะ
องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุน
พลาสติกถุงพลาสติกหรือขยะพลาสติกที่
บรรยากาศการยังอบอุ่นทุกท่านที่มาร่วมลงนาม
ร้านของเก่าไม่เอา
ต่างดูเหมือนจะตั้งใจให้ความสำคัญ
มาที่เราเราจะจัดการปัญหานี้ให้
กับการให้ความทราบข้อตกลงล่วงหน้า
รวมทั้ง ชาวบ้านหรือ
แต่พอมาถึงเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขอบต.เกาะขนุน
ชุมชนต่างๆ ก็จะได้เงิน ไปใช้ได้เงินไปในการ
ส่งอุปกรณ์ที่สวยงาม
เลี้ยงชีพ
ครั้นเห็นธนาคารอย่างชัดเจนผู้สื่อข่าวได้สอบถามสมาชิกอบต.
คือผลประโยชน์ที่ได้รับ นะครับ ก็คือลดขยะ ลดสิ่งแวดล้อม
เกาะขนุน
ลดโลกร้อน
ได้บอกว่า
ชาวบ้านมีรายได้เพิ่ม
ขอบคุณท่านนายกอบต.
มีรายจ่ายน้อยลง
ที่
เรายังต่อยอดไปที่เตาพลังงาน
นำพัฒนา
ก็คือใช้กับในครัวเรือน
จึงมีโอกาสพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้าน
นะครับไม่ง้อแก๊สไม่ใช้แก๊ส
แต่ละช่องทางมาร่วมโครงการนี้
โดยใช้จาก พลังงานทดแทนของเรา
ขณะที่ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นการวางของชาวบ้าน
นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ทุกคนก็จะมีความสุข
ในการให้เปิดสถานที่ทางการได้เข้าไปสร้างพื้นที่บริเวณรอบๆ
นะครับในในชุมชนเรา ตอนนี้เป็นโครงการเราเริ่มต้นมาได้หลายเดือนแล้วนะครับ เราก็คิดค้นมาเป็นปีแล้ว
สอบต. ผู้บริหาร
จนตกผลึกออกมาแล้วว่า
ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาเตือนว่า
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สุด
ให้เข้าได้ผู้สื่อข่าวสอบถามคุณสิริเนตรหันมณีอายุสามสิบเก้า
ที่เราเราคิดว่าดีที่สุดแล้วก็เป็นการตอบโจทย์ของ
ปีชาวบ้านที่ขนุน
ทางกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยให้เรา
ได้มาเห็นได้แค่เรียบร้อย และบอกว่า
คัดแยกขยะเปียก
ก็เคย
ผมก็ต่อยอดโดยการ
นอนแต่ ตกอยู่ห้องไม่ได้
คัดแยกขยะแห้งก็คือขยะพลาสติก
และใช้เป็นห้องประชุมสภา
มาดำเนินการต่อไปนะครับ ส่วนขยะเปียกเราก็จะไปทำปุ๋ยอินทรีย์นู่นนี่นั่น
ทางด้านนายกัมปนาทชูสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุน
ตามนโยบายมหาดไทย
ได้ลงนามในพิธีลงนามข้อตกลง
ส่วนขยะแห้งก็ตามนโยบายมหาดไทยเหมือนกัน
การร่วมกิจกรรมธนาคารขยะพลาสติก
นะครับสิ่งเหล่านี้ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องหรืออบตทั่วประเทศเนี่ย
เพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนกับองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุน
สนใจ ที่จะมาดูงานเราหรือมาศึกษาผมนายกกัมปนาทชูสุวรรณยินดี
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ในฐานะผู้สมัครใจเข้าร่วมกิจกรรมธนาคารขยะพลาสติกเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทน
นะให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำพร้อมเป็นพี่เลี้ยง ในเกิดในการดำเนินการจัดทำโครงการนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้มีประสิทธิ
มีการระบุว่าองค์กรสมาคมองค์กรต่างๆ จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
ประสิทธิภาพและก็
ผู้สมัครใจร่วมกิจกรรมธนาคารขยะพลาสติกเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนตกลงจะดำเนินการติดตั้ง
รับรองจะดูแลกันให้ดีที่สุดครับขอบพระคุณครับ